ตอนนี้เราอยู่ที่สวรรค์บ้านนานะคะ โอ้ วิวก็ดีมากๆเลย เป็น
ถ้าเราจะไปตรงนู้นเราต้องไป
ทุ่งนา ตอนนั้นเป็นคอกควายเผือก เดี๋ยวเราไปสำรวจ
ก็มันมีปลาด้วย
เรามากับเด็ก บิ๊กไบค์คะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่กลางทุ่งนาครับ
เรียกว่าอะไรนะคะ
เรียก
อยู่กลางทุ่งนานี่แหละ
ชื่อร้านอะไรนะ บอกไปตะเกีย จำได้ไหม
ฮะ
ชื่อร้านจำได้ไหม
ชื่อนั้นจำไม่ได้
สวรรค์อะไร สวรรค์อะไร
สวรรค์น่ะ
สวรรค์บ้านนา
สวรรค์บ้านนาหนูขอลองขี่ดูหน่อย
ได้เลยค่ะ
ก็มีที่
เพราะว่าหนู
ไม่ตก
ทำกิจกรรมมากมาย
เพราะว่ามันอันใหญ่ค่ะ
มันใหญ่ แล้วมันเอียง
มันเอียงนิดนึง
แต่ว่าหนูจะล้มอ่ะ
เราไปเดินกันไหม
ไปเลยปะ น้องบิ๊กก็ไปเดินเลย
มาดูสิหนูเห็นอะไรบางอย่างอะมันอยู่ในน้ำมันบ๊อบบ๊อบอะ
มันบ๊อบบ๊อบ
มาดูเร็ว มาดูเร็ว
อะไรเนาะบ๊อบบ๊อบ
ภาษาเราคือบ๊อบบ๊อบ
อาจจะเป็นสิ่งอะไรบางอย่างที่เด็กไปพบเจอ
นี่ไงน้ำตาดูอยู่มาตรงนี้ก็มีบ๊อบบ๊อบด้วยเนี่ยมาเร็ว
มาดูก่อนตรงนี้
นี่ไงน้ำตาก็เห็นอยู่มาดูเร็ว
ดูทางนี้สิมา มาดูตรงนี้ ไม่ได้
ต่างคนก็อยากจะโชว์สิ่งที่เราค้นพบในที่แห่งนี้กันนะคะ
อย่าผลักหนูลงนะถ้าผลักหนูลงนี่หนูไม่ จะไม่อยากเล่นด้วย
คูน้ำมาทาดา
ได้
อ๋อเราถูกเฉย
ดู บ๊อบอยู่ตรงนี้
เด็กๆก็จะตื่นเต้นกับที่แห่งนี้มากเพราะว่าบางทีเราอยู่ในเมืองเนาะ
ปลาหรือเปล่า
ไหนดูสิ ที่แห่งนี้มีอะไรกันบ้างคะบิ๊กไบค์
มันมีปลาน่ะ
มันมีปลา
หรอตัวอะไรล่ะปลาอะไรล่ะฮะ
ปลาลอยขึ้นมาทำอะไรนะคะ
ปลาดุกนี่นะ
เราลงไปว่ายดูไหม
ไม่
เอาทำไมล่ะ
ไม่ครับ มันจะเปียกเนาะ
เดี๋ยวมันจะเปียกแล้วก็ต้องใส่ชูชีพก่อนที่เราจะลงน้ำ
โอเค เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรา
แต่ดินจะดูดเราลง
โอเค เดี๋ยวเราเดิน
ไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไป
ได้ค่ะได้ค่ะอย่าเพิ่งลงค่ะ
ไม่ต้องลงไปถ้าเราลงไปนี่ดินมันจะดูดเราติดเลยนะนี่ เราติดเลยนะ
เออ แล้วเรือล่ะเราไม่พายไปเหรอ
เราก็ควรพายอยู่นะเดือน
อืม เดี๋ยวเราหาชูชีพให้ได้ก่อนแล้วเราพายเรือ
ตาตัวโตชัวชี่ตัวโตมันไม่มียังมีแต่ไซส์น้องบิ๊กทำไงอะคะตาต้องใช้สองตัวไหม
ตาตัว
ตาตัวใหญ่แล้วแต่ต้องใช้สองตัวมันถึงจะไม่จม
ตัวไหนนะคะ มี Wi-Fi ทุกที่ทุกแห่ง
รหัสผ่าน1234567นะลองดูซิ
แม้ว่าเราจะเดินอยู่กลางทุ่งนานะ ใครที่อยากจะ
นั่นเหรอครับ
อัปโหลดดาวน์โหลดอะไรก็เต็ม
ขอตรงนั้นแล้ว
ค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ที่ บรรยากาศยามเย็น
ระวังนะ
ครับ
น้าตาอยู่ไหนล่ะ
เข้าใจ
น้าตารีบเดินมาเร็ว
<laughs> เด็กๆสนุกมาก
ไปยังเหรอ
ทำไมตรงนี้เป็นที่อยู่ของนกนะคะ
ๆนั่นไงบิ๊กมีบ๊อบด้วย
ทำไมมีขี้นกเยอะแยะเลยอ่ะ
โอ้ นกอาจจะมาเกาะแถวนี้หรือเปล่า
อ๋อมีไฟมาหรือเปล่านกก็เลยเข้า
โอ้ ตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้เหมือน จะเป็นบ้านพักได้เลย
นอนนี่ได้ไหม <laughs> เออ ดูเหมือนจะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน
พูดดูน่ารักหอยเชอรี่ที่น่าอร่อย
หอยเชอรี่เราก็เจอ
หายเจอ ที่รักสุดท้ายอะ
ไปเราไปดูทางขวากัน บ้านทางขวามีอะไรบ้าง บิ๊กทางขวาค่ะ บิ๊กทางขวา
นี่ไงแดดร่มแล้วเนี่ย
ทางขวา
เอ้า
ทางขวาคืออะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือคืออะไรคะ
แต่มาลงทางนี้เหรอ
โอ้ ปั่นจักรยานไหมบิ๊กเนี่ย ปั่นจักรยานกลับไหม
ไม่เรามีรถ
ไม่ปั่นไปตรง นั้นน่ะ
นี่คือบ้านคน
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาทำแบบไหนกัน
แต่เขาทำ
นี่ไงมันเข้าไปได้
โอ้ มีรูปภาพด้วยค่ะบิ๊ก
ไม่ใช่มันก็ทะลุไปถึงนู้นไงได้
เราไปดูไหม อ๋อ เขาล็อกไว้ เขายังทำไม่เสร็จ
ตั้งสมมติกัน
โอ้
มันเดินทะลุกันไปได้
เฮ้ย
นี่ไง มีรูปท่านอธิการด้วยกับควายเผือก ไฮไลท์ เออ อะไรอ่ะ เออเคยเล่นไหม
ไปเล่น
ต้องเอา
มาแล้ว นี่คือเกม
อ่ะแล้วเขาไปไหนกันอ่ะบิ๊ก เราตาม
ได้ไหนกับ
เรา
ได้ไหนกับใคร
ปะเราตามไปดีกว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรามาเล่นไอ้นี่ก่อน
หืม ไม่มันต้องมีลูกบอลต้องไปหาลูกบอลก่อนต้องไปหาลูกบอลก่อน ว่าไปอย่าง
ก็ต้องเอาก้อนหินมาเตะดีกว่าไหม
ก้อนหินเหรอ
เอาก้อนหินมาเตะดีกว่า
ไม่ได้เดี๋ยวอันนั้นเขาพังนะเราต้องโอ้ดูลูกควายเผือกสิบิ๊กสวยไหม
ควายเผือก
ไม่เขาไม่ได้ไปทางนี้นี่
ทำไมเขาไม่ให้เข้า
ไม่รู้เขาไปทางไหน เขามาทางไหน ทางนี้บิ๊ก
เขากำลังมาอยู่
ไปบิ๊กไปบิ๊กไป นี่ท้องทุ่งนา
เฮ้ยหัวกลางทุ่งนาแล้วตอนนี้เนี่ย